ร้านเขาร้านนี้ครับปกติเขาขายสามสิบห้าบาทครับ แต่ว่าผมมากินแต่ละเทื่อผมต่อเขาสามสิบบาทครับ
ยังไม่ดี
ผมก็ยังมีผู้สาวอยู่ แต่ว่าผมคบไปแต่ละเทื่อเขาขอผมเทื่อละร้อยสองร้อยล่าสุดก็ขอผมห้าร้อยผมผมถิ่มเลยครับ
ผมผมผมอยากเล่นผมก็เล่นได้ทำทำผู้สาวมหาลัยนะผมก็ย่างออกไปโอ้หรอว่าย่ำนะโลพ่อมาไล่ผมผมจะไปเล่นคนอื่นไปเล่นไปเล่นได้นะจำสาวทุกคนผมไปเล่นไปเล่นบ่ได้ถึงมันถึงไล่กันเนาะ
โอ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยกี้กี้กี้
ตัดสินบ่คือตัดใจเลยเดียง
โอ้ยมาตันมาตัน
มีหยังแหน่นี่เดียง
ฮะ
ส่วนประกอบส่วนผสมส่วนผสมมีหยังแหน่
บอกว่าอะไร มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
มีแต่โตกับหัวใจ
แต่ อยากให้ซิมหนามันน่ากลัวนะ
อันนี้ลายสีเนาะเอียง
ตอนนี้
กรณี
คู่กรณี
กรณีกรณี
อืมบอกพร้อมกันว่า
เอาสบายดีครับวันนี้เราสิมากิน อ่าน้ำหวานเนาะชื่อว่าโมโตจาครับแซ่บหลาย
ชาไทย
ภาษาไทยบ่
ซาไทย
ภาษาไทยโอ้
เออมันเนี่ยจะไปยัง
มา มามามา มาเฮ็ดกินเนาะ รับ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 
เฮ็ด เฮ็ดกินกับซองตอนนี้เราอยู่ซอง
ซอง Michael Story อ่า
ไปจับจับกล่องไปเบาเลยเบานำไปนำเลยไปไปกันกว่าเดี๋ยวนำไปไป
ไป
โอเค let's go สบายดีมาพบกันอีกแล้วกับ Michael Story ค่อยคำยามแลงมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งไอ้น้องเมาเจียนนี่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ผมให้โอเล่ซื้อไส้กรอกมาให้ตอนเนี้ย
แล้วคุณมาทำอะไรที่ห้องเฮา
ผมไม่เห็นโอเล่อะผมมาหาเขาอ่ะ
เขาอยู่เฮือนครัวไปนายจะทำอะไรกิน
ผมจะทำกินครับ ผมจะปิ้งปลาครับ น่าจะอร่อยไหมครับ
โอ้ กินด้วยดิไหน
ไหนนี่ครับดูครับ
โอ้ป่าไปยัง
เป็นยังกินเนอกคนเงา
สิตำมีให้กินเด้อมื้อนี้อุ้ย
โอ้ยังคือยังนี่
คือบ่แช่น้ำก่อน
อีตกเด้อเฮ็ดกินจักหน่อย
ที่ต้มวะ โอ้ มัวใบเยเตียน
มื้อนี้สิเฮ็ดตำตีนไก่ให้
โอ้ตามตีนไก่เนาะตามตีนไก่ให้กิน
กูยางอ่ะ
แม่บอก
นี่ตาเบิ้งตาเบิ้งเราเสยตา
คือไปเห็นไอ้นั้นมาไอ้นั้นมา
โอ้ก็บ่เห็นเลย
เอ้
ไอ้คน
ฮะ
โอ้โกโปไม่ได้ห้าขวบโกสบายดีเมื่อยเมื่อย
รอฮะ ไม่ใช่ได้ เออ ได้ยังมา
ไปซื้อหยัง
ในหัวซิงไข่มากครับพักกันนี่
โอ
คือผู้อื่นไปเนี้ยจะไป
้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูสนใจดูหน่อยนะ
โอ้ บอยกินนะ
กูสนใจดูดินะ
บ่ให้กินนะ
อันนี้ตีนค่ะ อันนี้
อันนี้ล่ะ
อันนี้นะ
วันเยอะตังค์จะข้อบอกเนี่ยมันยัง
หัว
ตีน ของขั้วอยากมืดหน่อยหนึง
ต่างภาคอีกนิดนะ
มืดบ่มืดหน่อยหนึงมืดมาก
ร้อนด้วย
จะบ่ได้เอาบ่เลย
บ่ได้เอา
เอ้า
จะดึง
ฉันไม่ได้เอาครับ
ตีนมันร้อนมากเลยนะ
เอาป้ากูไม่ใช่ว่ะ
เอาใจตัว
ไม่รู้
ตกใจคนสิ
จะรู้ไหม
ป้าหาย
ฮะ
ป้ากูอยู่กับหาย
นี่ลองไว้หน้ามาจัก
เอาออกมาแล้วยังทำแค่นั้น
เอาเอากลับออกมาแล้วแต่ป้ายังบ่ได้เอาออกแต่ว่าป้าหาย
สุขภาพเสีย
แต่ว่าตอนกูใครกลับกูบ่ได้เบิ่งว่าป้าอยู่ในหันบ่ แต่ว่ากูจือว่ายังๆนะป้ากู
เลยครับพี่
เอ๊ะ
ตำตีนกินมานี่
กินมันเบิด
ขี่มือล้วนๆเนาะพี่น้องบ่ทาใส่ปลาร้า
แมน
มาพบกับคนลาวอยู่กีตุกษา คนลาวอยู่กีตุกษากาบุญของเวียดนามแขวงยาจางเออเมืองยาจางแขวงคันหัว
หายไปเบิ่งย่ามเผา
ไม่ตาไม่ตาติด
เบิดเดี๋ยวมั้ง
ตัดสินบ่คือตัดใจได้เดียว
โอ้ยมาตัดมาตัด
แสงมันเทียมใจ
เสียงมันเทียมใจ
เอ้ยโบแมนแสงมันแสบตา
แซงมันเยี่ยงตา
อ๋อ แสบตา
เสียงมันเทียมใจ
กูว่าพิษอ่ะว่าพิษอ่ะ
ให้โอกาส
ให้โอกาสเธอมากี่ครั้ง
เงียบดิวะเงียบกันดีนะ
มันก็ยัง ไม่ดีขึ้นเลย
เฮ้ยมันพริกใช่ป่ะ
นะ
ตอนนี้เห็นยังไงนะ
พริกพริก
ตำบักหุ่งโอ้
ฮะเอาอีกนะไปเอาน้ำเกาอีกนะไปเอาน้ำอีกนะ
ตำเส้นร้อน ตำวุ้นเส้นเลย ตำเส้นร้อน
โอเคนะ
เฮ้ยวันนี้พริกวะ
ไอ้ตู้
ใส่วะนี่เขียวๆนี่
อันไหน
เนี่ยโอ้ยบอก
เออโอหลีว่าใส่เพิ่นเอามาให้ก็ซอย
ใส่ปะวะ
เห็นเป็นดีนะเปิดกล่อง
คำบ่ซอยก็เอาออก
ใส่หน่อยหนึ่ง
ลง
เออบ่ใส่ก็เอาออก
อย่าถือกี่รอบเลย
อย่ามันสิบ่มันสิบ่เข้ากับ
เซฟเด้อมื้อนี้
เซฟเซฟ
เซฟไปตั้ง เซฟเซฟบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเซฟเฮ็ดกินนะเซฟมันไว้
เซฟ ต้องใส่ยังก่อนนะ ผักเทียม
ผักเทียมมันสิไข่มักเผ็ดลงก่อน
ซื้อผักเทียมมาให้หน่อย
โอเล่เจ้ากำลังเห็นยัง
อ่ะ เมียนเครื่องอยู่ครับเมือง
หัวหน้าเจ้าว่าบอกให้ทายเจ้าลงหลายๆเนี่ย
อ๋อนะ
เออเราอยากเห็นขึ้นฮอด
บ่บ่
เจ้าบ่ขึ้นฮอดบ่ นี่แหละเนาะบรรยากาศของการเฮ็ดกินแต่ละแรงอยู่ที่กีตุกษา ไดฮอบยาจาง
คันหัว
เอ่อติ่งคันหัวแข้งคันหัว จังหวัดคันหัวเมืองยาจาง
ไป
บ้านบอก
ใส่ตามบ่วงเลย
โอ้
อย่าพูดมากเลย
โอ้
เออเออไปหาถ้วยพุ่น
ยังเล่นยังเล่นยังเล่น ยังเล่นยังเล่น
น้าซวยไหมครับ เอาเอา
มีหยังแหน่นี่เด้ง
ฮะ
ส่วนประกอบส่วนผสม ส่วนผสมมีหยังแหน่
บอกว่าอะไร มันเป็นสูตรมันเป็นสูตร
มันจะโตกับหัวใจ
ได้ ได้
ที่เขาถิ่มไปแล้ว ว่าบ่จบบางอย่างนี่ <laughs> โอ้ไผสิกล้าทิ้งแม่นน่ะ
เอา อยากให้ซิมน้ำมันน่ากลัวนะ
น้ำอยู่ใช้ก่อน
น้ำมันอยู่ตรง นี่
ที่บริจาคขึ้นมาคือน้ำบาดาล
ก็บ่แสบอ่ะ
เฮ้ย นี่พูดออกสื่ออย่างนั้นดิเราต้องอืมอร่อย
อืม อืมผ่านยัง
เอามาเบิ่งเซฟคนต่อไปคือกัน เราสิพัดพัดยังวะ
พัด พัดหอย
พัดหอย
อืม
เขาชอบกินหอยนะคนนี้น่ะ
มามา ไปมันไปได้หอย
หอยแครงหอยคางหอยแมงภู่หอยอะไรก็ได้หมด
อืม ใส่แต่หอย
หอยจะเอาไปใช่ นี่เนาะ นี่ก็คือหอย หอยหอยพี่น้องทั้งหอย
มันจะจะไปเอา
คือบอกว่า โอ้โห สุนเกิน โอ้พัดหอยใส่เครื่องทะเลบ่นี่ไม่ยังเนี่ยนี่
มีกุ้งมีปลาหมึก
กุ้งปลาหมึก หอยแต่บ่ฮู้ว่าหอยหยัง โอ้ยเอาเฮ้ย
หอยกี้กี้กี้หอยกี้
หอยกี้กี้
มันมีกี่เมา
นี่นะตับเวียดตัวนี้นะตับ
คือทุเรศแต่ในกล่องโอ้
กูเอายังลงกับยาคือเมื่อวานนี่กูเอานั่นลงเขากับว่าโอ้ผมว่าเสือเขียวเด้อเขาว่า
ใช่กูใส่เสือเขียว
เอามึงหลินละครกับโอเล่อะดิ
โอ้ กระเทย
ไปกับคอมเมนต์เออผู้บ่าวเสือเขียวเด้อผู้บ่าวเสือเขียว
กระเทย
โอ้เจ้ามันที่หนึ่งในโนวันแล้วเด้เจ้า
เขาสิมากกว่าบาทแบบนี้
โมเมนต์ป่าธรรมดาเชียร์เสียงพร้อม
ตาสิ
ยังไม่ทันได้เยอะ
กิ๊ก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 
ทีมชีพ นะ
ยังหมดเสียผู้กอง
ขาดยังอีก
ขาดหัก
ขาดยัง
โอ้ตอนนี้เราใส่กุ้งลงไปแล้ว
ต่อไปเราจะใส่ยังเนาะใส่ยังก่อนเลย ผมเลย
เลี้ยวท่ามเลี้ยวท่ามคลิปนี้เลี้ยวท่าม แบบเลี้ยวเลี้ยว นี่เด้อผู้ได้มักไอ้เบาหน่อย เดี๋ยวสิบแจกวาร์ปให้เป็นคนห้าวเองเนาะ
มีแฟนแล้ว
แล้ว ตัดลงเลยเลยตัวนี้ ตัดลงเลยได้
ตายตายปั้นแล้วแหละมีแฟนแล้ว
เออ ตัวนะโสดนะคือหมอนี่ก็โสดเลย
ขึ้นมาโสดดีๆนี่
โสดสนิทไม่มีสิทธิ์คบใคร อันนี้ก็โสดวะ
โสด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 
โสดสนิทไม่มีสิทธิ์คบใคร เอ้า
โสดครับโสดโสดโสด
เอ้า
โสดสนิทสกิดกินหมด
เกือบประทันด้วย
ถ้าเป็นมีเรื่องน่าจะเซฟคนน้องน่าหน้าตา
แดงไว้มันเหลือเส้นเส้นหนึ่งไว้เรือเลย
โอ้ พอแล้ว พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง เอาออกได้แล้วมั้ง
สุดแล้วมั้ง โอ้นี่นะตักเดือด
อันนี้นี่โคกอันนี้หน้าหม้อ
ฮะ เอาปะน่ะ
หน้าหม้อ
อันนี้ข้าวนาครับวะ
เอา เกียวเลยเด้อบ่เกียวเลยเด้อ ไฟขึ้นขวบบ่ได้ดอกนึงใส่แฟตเอา เย็ดจังหวะนี้ใส่หอยลงไปแล้ว หอยแล้วก็หมึกลงไปแล้วพี่น้อง
มันคือโปรตีนอยู่
ติ้งอยังนี้มันตาย
มันคือโบโฟนโบยังวะ แบบสู้ภาษาอะไรนี่
เราจะเฮ็ดแบบไฟลุกก่อน มาพี่น้องมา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 เด้อไปตั้งพวกหมอก่อนไปตั้ง
ไม่ยากหรอกเจอเนี่ย เออไปดี
เห็นมันเห็นมัน
น้ำจริงใจ
บ่จริงไกลกินจริงไกล
ดีสนากัน
กินไปแป๊บนึง
บ่เห็นปลาหมึกเว้ย หมอแดงที่เบิดบ่จัก
โอ้ อันนี้ลายสีเนาะเอียง
ตอนนี้
กรณี
ครูกรณี
กรณี กรณี
อืม
นี่ใส่นี้ใส่นี้
รสชาติครบสุด สมบ้านนัว
รับเสียตำนาน
เอา
รายการรายการ
What the fuck?
ไม่เคยเท่
ปลาหมึกมันคือบ่แบบกรอบอิหยังวะ
โอ้จะได้ได้สิได้กิน
เอาถ้วย
โอเล่รับตา
แต่
ก็เหรอ
จะหาที่
อู้
เออ
แม่ได้
ตอนอยู่กล่องเฮ็ดอะไรปวน
เดี๋ยวมีก็ดีมันก็
ตอนอยู่เฮือนเฮ็ดอะไรพี่เฮ็ด
แต่ว่าตาไหนจะเสียแนวเลย
ปิ้งแล้ว
อ่ะ เนี่ยภาษาตีก็โมเดะเลย
เอาอันใหม่
อ่ะนี่อีตอนนี้เลย
บ่แซ่บแล้วตอนนี้นะโอเดียว อ้าสมบัติ <laughs> โอ้เปิดกล่องสมบัติ
คุณมาฟัง
สินเนี้ยมันเสีย
มึงคุณยังตัดเถอะนะ มาตัดเบิดนะ
บริษัทได้เลย
นะเอามีดแห้งไป
มีของบริษัทด้วยเป็นไงยังหมดเขา
บอกแล้วเคยบอกแล้วแดงตัดสินบุคือขัดใจ
โอ้ไปตีนไก่
กรณีราศี
มาไว้ไปไว้
เรต่ำ บอกมาเสียเงินสิบล้าน
ละละเซเว่นหรือ
มึงบอกมึง
พักบริษัทเซเว่นบอก
แม่
เอามา
อ๋อจะไปบอกให้เด็ก
เอา สวย
คุณพูดอย่างนี้ออกสื่อได้ไง
อ่ะมึงก็ตัดใส่กำบดาบดิพวก
อยาก
เซ็นเซอร์
อยากไปโอนกระแสอะไรบอกเนี่ย
เซ็นเซอร์ยักษ์บวกเลย
อืม อยากไปโหนกระแสกูแล้วแดง โอ้มีข้าวผัดนำ
เปลี่ยนตัวนี้มันซึมหนักดีไหม
เบียดงานบ่มีอีกไปหาหนุ่มกันไส้ เขาก็กินคนนั้น
โอ้จัดเรียงสวยงามมากเลยโอเล่
ครับครับครับ
ปิ้งป้ายังนี่
ปลาบ่จักซื้อครับ
โอ้สร้างกับบุเรือเสือกับอิ่ม
เอานี่นี่นี่เอา
น่าอยากจะบ่เบิดกัน
เอา เอา
เอาคำหนึ่งคำหนึ่ง
เอา
เออโอ้
เตะตาโอปัง
กูบอกอย่าจำหนาจำข้ามด้วย
ทางเอา
ไปได้บอกว่ามึงมาบูเบิร์นะ
เบิดแล้ว
แม่
บอกพร้อมกันว่า
อี
มาเลยกินเขา
ลงลง
มากินเขาอ๋อกิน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 
เอาเจ้าพระ
โอ้เดี๋ยวเลย
เอาหมอห้องเจ้าพระ
บ่ยากบ่ยากโอ้ยน้ำหนังบ่นัง
น้ำลังจะได้วะ
คอยท้าเอาสัตว์เจ้าคำหนึ่งก่อนเดียวนี่
เอาเดี๋ยวกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
นี่แหละทายไว้บัดเฮาจบไปก็กลับมาเบิ่งยามขึ้นฮอดกัน เนาะเลยเนาะ
ครับผม
พัก พักคนหนา พักคนหนาไอ้
ผมบอกกูคือว่า
ผมมือกับหอยพี่น้องพัดหอย มาดึงเขาเว้ย
ไม่ไม่
โอ้
สังเกตมอเตอร์บุกินอาหารทะเลโอ้สัตว์หนัก
ไว้
น้าเหือเลย
ข้าวเว้ยพัดโมตังเนี่ย กินเปล่าเลยมั้ง
ดูครับเค็มไม่เค็มไม่รู้ครับ
มันนัวจะรู้ว่านัว
บ่หู
พี่แดงว่ามันจะเข้มแต่ว่ามันนัว
อร่อยอร่อย
หอมเลยปิ้งปลา
หวาน
ฮะ
หวาน
หวานจากเนื้อปลา
จะใส่น้ำตาลเหรอ
บ่ใส่
หวานน่ะ
หวานเค็ม
หวานน้ำมัน
โอเคคำหนึ่งมั้ง
บอกว่า
เสียบ
งอนล้
งอนล้ำ ทำภาษาอังกฤษเด้
ำยำมี
ภาษาเกาหลีเด้ตจบโตจะไปเรียนมา
บอจือ
อุตะอุตะ
อุตะ
อุตะเอาวะวะวะเอาวะ ยังก่อนคลิปยังวะเออคลิป
เราก็มีใครเห็น เฮ้ยกล้อง อะไรวะ
มาเลย
บ่เป็นยัง เสร็จไหมก็ได้ คำใหญ่เนาะอ๋อเบิ่งเนื้อปลา
จะได้อำลาพาจากเจอกันใหม่คลิปหน้าขอโตกินข้าววันบ๊ายบายเจอกันใหม่ ก่อนลาเขาคำพูดนะครับ
รักแท้
เอามาเอาสาวอะ เอามากู
เอามาก่อนยี่สิบบาทครับ
ได้ครับ ว่าก่อนครับ
วิ่งจะก่อยสองร้อย
ปุ๊บ ผ่านก๋วยเตี๋ยวเออร้านเขาร้านนี้ครับปกติเขาขายสามสิบห้าบาทครับแต่ว่าผมมากินแต่ละเทื่อผมต่อเขาสามสิบบาทครับ
มันมันนี่มันตีมั่วเอาสถาน
<laughs>
เออ
ผม ผมก็อยากมีผู้สาวอยู่
กู กูว่าจะสิตายเว้นนี่
ฮะ
ยังไม่ดี
ผมก็อยากมีผู้สาวอยู่แต่ว่าผมคบไผแต่ละเทื่อเขาขอผมเทื่อละร้อยสองร้อยล่าสุดเขาขอผมห้าร้อยผมผมถิ่มเลยครับ
ผมผมผมอยากเล่นผมก็เล่นได้ทำทำผู้สาวมหาลัยนะผมก็ย่างเข้าไปโอ้เหรอว่าย่ำนะรปภมาไล่ผมผมจะไปเล่นคนอื่นไปเล่นไปเล่นได้นะจำสาวทุกคนผมไปเล่นไปเล่นบ่ได้ถึงมันถึงไล่กันเนาะ
ไว้ดีนะ
ผมตื่น
โอ้หมอสองสองเจียวบ่เนี่ยไฮเจียวบ่
สองล้าน
หมอไฮเจียว บาย